สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราทีมฟาอันจะมานำเสนอในหัวข้อการใช้พอดแคสต์เป็นเครื่องมือในการหาความรู้นอกห้องเรียนของ Generation Z ในทศวรรษที่ 2020 ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ข้อแรกเพื่อศึกษาความเป็นมาประเภทข้อดีข้อเสียของพอดแคสต์ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาสาเหตุความนิยมการใช้พอดแคสต์ในการแสวงหาความรู้ของสังคมไทยปัจจุบัน ข้อที่ 3 นะคะ เพื่อศึกษาบทบาทของพอดแคสต์ที่มีผลต่อความรู้นอกห้องเรียนของคนไทย Gen Z ในทศวรรษที่ 2020 ค่ะ สาเหตุที่เลือกหัวข้อนี้นะคะ ก็เพราะว่าความนิยมการใช้พอดแคสต์ที่เพิ่มขึ้นหลังจากเหตุการณ์โควิด -19 ค่ะ พอดแคสต์ได้รับความนิยมมากนะคะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ให้ความรู้หลากหลาย เข้าถึงง่ายทุกที่ทุกเวลาค่ะ ผู้จัดทำจึงสนใจศึกษาความเป็นมาแล้วก็บทบาทสำคัญของพอดแคสต์ในการเป็นเครื่องมือหาความรู้นอกห้องเรียนของสังคมไทยนะคะ โดยเจาะจงไปที่กลุ่ม Generation Z เป็นหลักค่ะ มาเริ่มกันที่ความหมายของพอดแคสต์นะคะ พอดแคสต์คือไฟล์เสียงหรือวิดีโอที่ผู้ฟังสามารถพกติดตัวได้ และรับชมหรือรับฟังได้ตามอัธยาศัยในหัวข้อที่สนใจค่ะ ต่อมาคือความหมายของความรู้นอกห้องเรียนค่ะ ความรู้นอกห้องเรียนนะคะ หมายถึงความรู้ที่ได้รับจากประสบการณ์ตรงกับสิ่งที่อยู่นอกห้องเรียน ทั้งนี้นะคะอาจเป็นได้ทั้งความรู้ทางวิชาการและไม่วิชาการค่ะ
ค่ะก็สำหรับความหมายของ Generation Z หรือว่า Gen Z นะคะ หมายถึงกลุ่มประชากรที่เกิดในช่วงปี พศ 2540 ถึง 2553 ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มประชากรที่มีความโดดเด่นนะคะ ก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ เนื่องจากว่าเป็น Generation ที่เติบโตมากับเทคโนโลยี ประชากรกลุ่มนี้เนี่ยก็เลยจะมีความคุ้นชินกับโลกที่มีอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์แล้วก็สื่อสังคมมาตั้งแต่อายุน้อยค่ะ ซึ่ง Generation Z นะคะ ถือเป็น Generation ที่มีความเป็นพลเมืองดิจิทัลอย่างแท้จริงค่ะ ประวัติความเป็นมาของพอดแคสต์นะคะ เริ่มต้นขึ้นในปีคศ 2001 ค่ะ เมื่อบริษัท Apple ได้เปิดตัวเครื่องเล่นเพลงดิจิทัลแบบพกพาหรือว่า iPod นะคะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามค่ะ ผู้ใช้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดเพลงได้ทำให้รสนิยมการฟังเพลงของผู้คนเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะได้มีการพัฒนาแล้วก็เปิดตัว iPod รุ่นใหม่ๆค่ะ ซึ่งจะทำให้เพิ่มหน่วยความจำแล้วก็แบตเตอรี่ให้มีอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้นค่ะ ซึ่ง iPod นะคะทำยอดขายได้มากกว่า 42 ล้านเครื่องเลยค่ะ ประเภทของพอดแคสต์นะคะ สามารถแบ่งได้เป็น 2 ส่วนใหญ่ๆค่ะ ก็คือแบ่งตามรูปแบบการนำเสนอนะคะ ก็จะมีพอดแคสต์ที่นำเสนอในรูปแบบเสียงเท่านั้น แล้วก็พอดแคสต์ที่นำเสนอในรูปแบบเสียงและวิดีโอค่ะสำหรับส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นการแบ่งตามเนื้อหาที่นำเสนอค่ะ ซึ่งก็จะมีพอดแคสต์ที่ให้ความรู้แล้วก็พอดแคสต์ที่ให้ความบันเทิงค่ะ ค่ะสำหรับข้อดีของพอดแคสต์นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะ เนื่องจากว่าสามารถเข้าถึงได้ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปค่ะ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตค่ะ สามารถช่วยเพิ่มพูนความรู้ได้ค่ะ แล้วก็สามารถฟังได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ เนื่องจากว่าเข้าถึงได้สะดวกค่ะ พอดแคสต์ส่วนมากนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการฟังค่ะ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะคะ ที่จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะเข้าถึงพอดแคสต์ค่ะ พอดแคสต์นะคะสามารถช่วยฝึกสมาธิได้ค่ะ โดยเฉพาะพอดแคสต์ที่เป็นประเภทเสียงอย่างเดียวค่ะ เนื่องจากว่าจะต้องใช้การจดจ่อแล้วก็สมาธิในการรับฟังค่ะ สามารถพัฒนาทักษะการฟังได้นะคะ โดยเฉพาะพอดแคสต์ที่ทำมาสำหรับผู้ที่ฝึกภาษาต่างประเทศค่ะ ซึ่งมีจุดประสงค์ให้ผู้ฟังเนี่ยได้พัฒนาทักษะการฟังแล้วก็เลียนแบบสำเนียงของเจ้าของภาษานั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะพอดแคสต์สามารถใช้ลดความเครียดได้ค่ะ โดยผ่านการรับชมพอดแคสต์ประเภทที่ให้ความบันเทิงค่ะสำหรับข้อเสียของพอดแคสต์นะคะ ก็คือมักไม่มีภาพประกอบค่ะ อาจทำให้ผู้ชมเนี่ยรับสารที่ผิดพลาดได้ค่ะ ต้องใช้สมาธิมากนะคะทำให้จดจ่อได้ยากค่ะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยพอดแคสต์จะมีความยาวที่ค่อนข้างนานค่ะ แล้วก็พอดแคสต์เนี่ยจะไม่ใช่การถ่ายทอดสดนะคะ ผู้ชมเนี่ยก็จะไม่สามารถมีส่วนร่วมได้นะคะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นที่พอดแคสต์เนี่ยต้องการจะสื่อค่ะ ต่อไปนะคะ จะต้องใช้เวลาในการค้นหารายการที่ตรงต่อความต้องการค่ะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยการตั้งชื่อของพอดแคสต์ค่อนข้างจะมีความหลากหลาย แล้วก็มีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะทำให้พอดแคสต์หลายๆรายการเนี่ยทำให้ชื่อเนี่ยอาจจะไม่ได้สื่อถึงประเด็นของพอดแคสต์โดยตรงค่ะ แล้วก็ข้อเสียข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือหากผู้ชมเนี่ยรับฟังพอดแคสต์ระหว่างทำกิจกรรมอื่นไปด้วยเนี่ยอาจจะทำให้เสียสมาธิหรือว่าพลาดรายละเอียดสำคัญของพอดแคสต์ได้ค่ะ
สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือปัจจัยที่ส่งผลต่อการใช้พอดแคสต์เป็นเครื่องมือในการหาความรู้นอกห้องเรียนของ Generation Z ในทศวรรษที่ 2020 ค่ะ ปัจจัยแรกนะคะ ก็คือหัวข้อของพอดแคสต์จะมีความน่าสนใจ ก็คือมีเนื้อหาของพอดแคสต์ที่หลากหลาย รองรับความต้องการของผู้ฟังในวงกว้างค่ะ ปัจจัยที่ 2 ก็คือสามารถฟังขณะทำกิจกรรมอื่นได้ เนื่องจากสามารถเข้าถึงได้ง่ายผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถรับฟังพอดแคสต์ในขณะทำกิจกรรมอื่นร่วมด้วยได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางหรือว่าทำงานบ้านค่ะ ปัจจัยที่ 3 ก็คือพอดแคสต์เข้ามามีบทบาทหลากหลายด้านในโลกปัจจุบัน ทั้งให้ความรู้แล้วก็ให้ความบันเทิงแก่ผู้รับฟังค่ะ ปัจจัยที่ 4 ความยาวของพอดแคสต์มีความเหมาะสมไม่ยาวและไม่สั้นจนเกินไป ทำให้ผู้ชมเนี่ยสามารถแบ่งเวลาสำหรับการรับชมได้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตค่ะ ปัจจัยที่ 5 การใช้เวลาว่างทางดิจิทัล โดยเฉพาะในช่วงการแพร่ระบาดโควิด-19 ค่ะ ก็คือในช่วงการแพร่ระบาดโควิด-19 เนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต จากที่เคยออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้ก็ไม่สามารถออกไปได้ จึงหันมาใช้เวลาว่างทางดิจิทัลมากขึ้นค่ะ ซึ่งพอดแคสต์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสื่อที่ได้รับความนิยมในการใช้เวลาว่างทางดิจิทัลมากขึ้นค่ะ ถัดมาเป็นบทบาทของพอดแคสต์ที่มีต่อความรู้นอกห้องเรียนของสังคมไทยในทศวรรษที่ 2020 ค่ะ โดยบทบาทด้านแรกนะคะ ก็คือด้านการศึกษาค่ะ เราจะมาดูกันไปทีละประเด็น ประเด็นแรกก็คือด้านการพัฒนาภาษาค่ะ เราพบว่าพอดแคสต์เนี่ยเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ที่ช่วยพัฒนาทักษะทางภาษาต่างๆได้ เช่นพอดแคสต์เนี่ยสามารถช่วยในเรื่องการฟังหรือว่าเพิ่มความคล่องในการพูด ช่วยในเรื่องความถูกต้องแม่นยำ คำศัพท์ และการออกเสียง โดยสรุปแล้วเนี่ย พอดแคสต์นับว่าเป็นแนวทางการเรียนรู้ที่น่าสนใจอีกแนวทางหนึ่งค่ะ ประเด็นที่ 2 ก็คือประเด็นด้านการเงินค่ะ โดยกล่าวคือพอดแคสต์เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการให้ความรู้เกี่ยวกับการเงิน ตั้งแต่ระดับบุคคล ไปจนถึงการลงทุนหรือองค์ความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์อื่นๆ ทั้งยังเป็นช่องทางสำหรับการเผยแพร่และแบ่งปันข่าวสารเศรษฐกิจในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ
บทบาทต่อไปนะครับก็จะเป็นบทบาทด้านความบันเทิงนะครับ โดยในด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นพอดแคสต์ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะครับ เช่นกลุ่มพอดแคสต์ที่ทำเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ดาราคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักพวกเขามากขึ้นนะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวประวัติ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้กับตัวเราได้นะครับ หรือพอดแคสต์อีกแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากก็คือพวก storytelling นะครับ ตัวอย่างรายการก็คือ The Ghost Radio People You May Know เป็นต้นนะครับ ซึ่งนอกจากที่เราเนี่ยจะได้รับความสนุกสนาน ความเพลิดเพลินแล้ว ก็ยังมีเกร็ดความรู้สอดแทรกด้วยนั่นเองครับ บทบาทต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของธุรกิจนะครับ โดยธุรกิจของการทำพอดแคสต์ในประเทศไทยเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เราจะสามารถสังเกตเห็นได้จากการมี podcaster หน้าใหม่จำนวนมากนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นมากมายหลายช่องในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น The Standard Podcast นะครับ ช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องที่มีผู้ฟังมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยมีรายการอยู่ในเครือเช่น The Money Case by The Money Coach ที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารทางการเงินการลงทุนนะครับ แล้วก็รายการ The Secret Sauce นะครับที่อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับแนวโน้มทางธุรกิจนั่นเอง โดยผู้ทำพอดแคสต์เนี่ยมักจะเป็นกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงในด้านต่างๆนะครับ เช่น ด้านธุรกิจอย่างคุณรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ นักธุรกิจที่ทำพอดแคสต์ Mission to the Moon ซึ่งพูดคุยเกี่ยวกับการบริหารจัดการธุรกิจเป็นต้นครับ
ค่ะ สรุปผลการศึกษานะคะ การศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาความเป็นมาประเภทข้อดีข้อเสีย และบทบาทของพอดแคสต์ที่มีผลต่อการหาความรู้นอกห้องเรียนของคนไทย Generation Z หรือต่อไปนี้จะขอเรียกสั้นๆว่า Gen Z ในช่วงทศวรรษที่ 2020 ที่สำคัญคือเราศึกษาว่าปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมาใช้พอดแคสต์เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้นอกห้องเรียนค่ะ ผู้จัดทำเนี่ยได้ปรึกษาแล้วก็ระดมความคิดกันนะคะ หลังจากนั้นจึงร่วมกันศึกษาค้นคว้า ผลปรากฏว่าพอดแคสต์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นเมื่อบริษัท Apple เปิดตัวเครื่องเล่นเพลงพกพาหรือที่เรียกว่า iPod ทำให้พฤติกรรมการฟังเพลงแล้วก็การใช้สื่อของผู้คนเปลี่ยนไปค่ะ หลังจากนั้นในต่างประเทศก็ค่อยๆมีการทำพอดแคสต์มากขึ้นเรื่อยๆ และพอดแคสต์เนี่ยก็ได้เข้ามาในประเทศไทยผ่านรายการช่างคุยของภาสกรหงหยก แต่รายการพอดแคสต์เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นภายหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ค่ะ เมื่อผู้คนต้องกักตัว work from home แล้วก็ไม่สามารถออกไปทำกิจกรรมดังเดิมได้ ผู้คนจึงหันมาใช้เวลาว่างทางดิจิตัลมากขึ้นค่ะ ค่ะ และเนื่องจากผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกรับชมพอดแคสต์ตามความต้องการของตัวเอง หรือผ่านอุปกรณ์ใดก็ได้ที่ตัวเองสะดวก พอดแคสต์เนี่ยจึงได้เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนของคนไทย Gen Z ในหลากหลายด้านค่ะ อย่างเช่น ด้านการศึกษาโดยเฉพาะเรื่องการฟัง และเป็นสิ่งจุดประกายความรู้ของผู้รับชมและรับฟังค่ะ จากการสอดแทรกสาระและเกร็ดความรู้ที่อาจจะไม่ได้มีอยู่ในกระแสหลักทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ค้นคว้าต่อค่ะ แต่พอดแคสต์เนี่ยก็ยังมีข้อเสียบางประการ อย่างเช่น พอดแคสต์บางประเภทไม่มีภาพประกอบ อาจจะทำให้ผู้รับชมเนี่ยรับสารผิดพลาด และการที่พอดแคสต์เนี่ยไม่ใช่สื่อที่เป็นการถ่ายทอดสดนะคะ จึงทำให้ผู้รับชมแล้วก็ผู้ผลิตพอดแคสต์เนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์กันค่ะ อย่างไรก็ตามพอดแคสต์ได้กลายเป็นที่นิยมอย่างมากในกลุ่ม Gen Z เนื่องจากพอดแคสต์เนี่ยมีจุดเด่นคือความสะดวกสบายเข้าถึงง่ายน่าสนใจ แล้วก็ระยะเวลาไม่นานมากกำลังพอดีค่ะ และเป็นอีกหนึ่งการใช้เวลาว่างเมื่อผู้คนเนี่ยเกิดความเหงา พอดแคสต์จึงเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์แล้วก็ครอบคลุมกับความต้องการของ Gen Z ได้เป็นอย่างดีค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ